เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาบ้านมึงไงตัดซ้ายกูเห็น
อะไรผี
เราขับออก
สวัสดีจ้า วันนี้เราจะไปกินอะไรกันดีคะ
กิน
ตีนไหม
กินอะไร
อะไรนะ
ฮะฮะ
อะไรนะ
ฮะ กินอาหารเกาหลีแสนอร่อยครับ
ตีนไก่
กินอาหารเกาหลีแสนอร่อยจริงใช่ปะกูได้ยินว่าตีนอ่ะ
เฮ้ยมึงคิดไปเอง
อ่ะมึงได้ยินไหมมึงได้ยินไหมโหเหมือนกัน
เรามากับเพื่อนผีฟ้านะคะเดินทางมาจากราชบุรีโพธารามคนงามบ้านโป่ง
อุเรฮ่าฮ่า
ไม่พูด
แบบว่ามันไม่พูดอะไรเลยเฮียกูแบบ
มึงเนี่ยค่ะกับจะปานรักหน้านะไม่ได้
ไม่เอาให้มันเนี่ยกูด่ามันได้ ไอ้ปากกูดุถ้าปากกูดุไม่ได้ไง
อะไร
มันร้องไห้นะพี่
ใช้ให้มาถือโทรศัพท์มาถืออย่างเดียวจริงๆพูดใหญ่เลย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ขวาบ้านมึงไงตัดซ้ายกูเห็น
อะไรผี
อะไรถูกแล้ว ไหนมีใครฆ่าไหมไม่มี
ช่วงนี้ทำอะไรอ่อนไหวเนาะข้างหน้าซอย4
เข้าสุขุมวิทซอย 5แล้วก็ไปจอดรถที่โรงแรมรอยัล
เบนจาจะมีพนักงานเอาบัตร
เป็นจาค้าประดิษฐ์ปะ
ใช่
ร้านอยู่นี่นะคะ
Yeah, it's your boy. That's right. ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้น
รับไม่บอก
เนี่ยมันคือไข่มะนาว
หิวไหมคะ
สุดๆค่ะ
จำชื่อตัวเองได้ไหมคะ
จำไม่ได้กินหมูเยอะ
เสียแหละก็สมควรแล้วค่ะ ขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่ น่ากินทั้งนั้นเลย
จัดการให้
มึงลูกมันด้วย
ไม่เอาตรงนี้นะ
ไม่เอากูกลัว
นี่
กูยังไม่ได้เล่นเลย
คนที่สีฟ้าคุยอยู่
คุยจริงเหรอ
นักกีฬาสี
จริงเหรอคนไทย
กีฬาสีเรือ
นักกีฬาสี
เฮ้ยฟ้าได้อยู่นะ
กูจะถามว่านักกีฬาสีคืออะไร
นักกีฬาสีคืออะไร
เปิดไลน์ไม่เอากูถือ
ป่านเธอต้องทำงานหนักเลยนะเพราะเพื่อนเรามันเมาส์กันอะ
หลักคือกูไม่เปิดไลน์คนอื่น กูเป็นคนดี
ไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลย
เรามีแหละ
เอาผมเปลี่ยนแล้วนะทำได้อะ อ้าวแอปหายไปแล้วอ่ะ CMB เอาเดี๋ยวนะ กระทะดีมากป่านแบบ เอาลูกเอาลูก
เอาคลิปแล้วกันเลย
เราก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะป่านชื่อร้านว่าอะไรนะ
กูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้ว
เอาอ่านไม่ออกแล้วหนึ่งกี่
มึงรู้ไหมว่าตอนแรกอะ
ชื่อร้านว่าอะไร
ยูชน
Youchun
ตอนแรกอะที่มึงมีคุยกับ
กินกันต่อ อืม
แบบเนื้อต้องแบบข้างในอะไม่ค่อยสุกอะโอ้โหดีมาก
อืม สุกมาก
แบบแดง
คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างก็เป็นทุกอย่างแล้วเป็นให้ทุกอย่างแล้วถ้าให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้วอยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะโอเคไหมเป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง I can be everything right now
จ้า ปานถ่ายให้ทันนะ แล้วมันดิบมันกิน
จะไปวิกิพีเดียทันทีแต่เกิดอยากรู้อะไรไม่กูก็แม้ตอนที่แต่อยากจะไปที่ไหนนั้นนะ คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก
ย่างหน่อยได้ไหม
ไว้
เป็นคนที่รักเธอบอก
เป็นไงเหม็นคาวเปล่า
เขามีเครื่องเคียงด้วย
เหม็นคาวไหม
อะไร
อร่อย
อร่อยเหรอเอ้า ปาน เราก็เป็นพักแต่รวยกันมา เร็วส่งวิญญาณพักแต่รวยก่อนเธอ เฮ้ยไงเหรอเป็นไงเป็นไง
เป็นไงหอย
หัวใจและเต้นคล่อมจังหวะ ทำไมยิ้มงั้นล่ะเรา สีฟ้าอะลอง มันจะรสชาติเหมือนปลาหมึกดิบที่เกาหลีไหมอะ
อ่า
ปลาหมึกดิบกูยังกินได้ไงแต่นี่เป็นเนื้อ
เป็นไง นะ กินสองคำก็คุ้มอ่ะ
เหรอ
เป็นไง
คือยังไง หวาน บอกแล้วมันหอม หวานอะไร หวานอะไรมาแล้วจ้า แพนเค้กนะคะ ตอนนี้
คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
พี่มองเองเลยนะ
กินพิซซ่านะคะ เหมือนหอยทอดเลย
เออไม่เราเป็นทะเล
ขอบคุณจ้า เหมือนไม่หอย
ของอ่ะของกับต้องไปแบบสักขั้น มึงนอนแต่โมจิไง
ทำของขวัญอะ
ไปซื้อมาเมื่อกี้ก่อนที่มึงมา
ไม่มันเป็น
มึงไม่กินปลาหมึกเหรอดี
Your boy,
ตอนบอกให้กูย่างไม่ให้กูหาก่อนแต่ก่อน
that's right.
เดี๋ยวกินก่อน
เอายูทูบเบอร์ต้องไปถ่ายไง
ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน
เดี๋ยวนะ แขก
แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้นตามแค่เธอไม่ทันแต่ฉันก็พร้อมจะ
กินแมงดาว
กูนึกว่ามันไปพลิก
รับมือ บางวันเธอเรียกฉันพี่ได้เลยน้อง
มันจะไปไม่ให้หรอ
จะไรไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้องเลย
วันที่เท่าไหร่
บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มองตามใจเธอ
ไม่ตอน
แสดง
ละกันฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดจากรู้อะไรเป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหนแปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะ เป็นให้เธอ
อยู่ไหนวะ สุขุมวิทไหม
ซอย 5เหรอ
สุขุมวิทซอย5สุขุมวิทซอย5
จอดรถที่โรงแรม
อะไรวะ
เบญจา
Royal Benja จ้ะ
จะมาเลอใส่กล้องกูไม่ได้เร็ว อ่ะเลอโชว์หน่อย อุ้ย ปิดคลิปไปหน่อย บ๊ายบายโอ้โหบ๊ายบายแล้วใครจะมากดไลค์กูเนี่ยกูช่องอะไรจำได้ไหม ปิดคลิปกูหน่อยไม่เลอไม่เอาเลยดิเดี๋ยวกูเอาเนี้ยไปลงท่อนเนี้ยลง story แล้วกูก็ tag แล้วกูก็ลง TikTok ด้วย
โอเคโอเคนี่ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายตั้งนานแล้วถ่ายตั้งแต่มึงเลอแล้ว
ไอ้สัตว์ อย่าลืมนะชอบกดไลค์กดแชร์
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องชื่ออะไรอ่ะ
จาราจี๊ดซี่ Channel
อ๋อจาราจี จะจี๊ดอะไรนะ
จาราจี๊ดซี่
จาราจีซี่ครับ channel ใช่
Channel เออ
กดด้วยนะ
เออ
ไม่กดโดนนะ
เออเออเออ มึงผัวฟ้าผัวฟ้า
ฮะ
ผัวฟ้า เอาเหรอ ฟ้าฟ้าฟ้าผัวมึง ผัวมึง
เป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง